ช่วงนี้ทำงานค่อนข้างหนักเนาะเห็นออกอีเวนท์ทุกวันเลยเป็นไงฮะความปังของคู่เรามัน
ครับผม
เฉิดฉาย
โอ้
โอ้ย
ก็ โอ้โหพูดขนาดนี้ผมก็ ครับขอบคุณครับพี่คือแบบ
เออ
คือช่วงนี้ก็งานเยอะขึ้นครับก็ดีใจมากๆดีใจที่มีคนรักมากขึ้นนะครับใช่
ใช่ครับก็รู้สึกว่าแบบดีใจเนาะที่ว่าแบบทุกคนแบบรักแล้วก็ติดตามแล้วก็ชอบเราทั้งคู่นะครับก็แบบ
ใช่
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนแหละที่ว่าแบบว่าทำให้พวกเราทั้งคู่เนี่ยก็แบบมาอยู่ตรงนี้ได้เนาะแล้วก็แบบขึ้นมาได้แบบว่าอยากขอบคุณจริงๆครับที่
ใช่ใช่ใช่
support พวกเราสองคนครับ
ขอบคุณที่เอ็นดูนะครับ
ในแต่ละวันรับงาน หนักขนาดไหนหมายถึงว่ากี่งานต่อวันมันมีไหมที่อยู่หลายๆวันมีหลายๆงานเอ้ยในหนึ่งวันมีหลายๆงาน
คือ
นั่น ก็หนึ่งวันมีอะไรกันก็มีบ้างครับมีบ้างใช่
ใช่มีบ้างครับมีบ้างก็เอาจริงถ้าทุกคนสังเกตก็คืออาทิตย์นี้เนาะคือทั้งอาทิตย์เราก็จะได้เจอกันทั้งอาทิตย์เลยใช
ใช่
่
ก็
มีชาร์จแบตให้กันยังไงบ้าง
ชาร์จแบตให้
ชาร์จ
มี
กัน
แบตเหรอครับ
มีให้
ก็ยื่นสายชาร์จให้กันเลยครับ
เดี๋ยวเจอกัน
แล้วก็จี้คอเลย
เออเห็นไหมเอาใช่ไหมเริ่มนะยกที่หนึ่งเริ่ม
เริ่ม เริ่ม
อ่ะ
จริงๆออกงานทุกๆวันมันต้องมีการคุยกันเพื่อว่าแบบว่าไม่ให้ซ้ำในแต่ละงานเพราะว่าแฟนๆก็จะตามไปทุกงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าคือก็จริงๆเวลาเราออกงานกันเนาะแล้วแบบด้วยความที่เราเจอกันช่วงนี้คือเจอกันบ่อยมากแบบมากๆแล้วเราทั้งคู่ก็แบบด้วยความที่เราทำงานเยอะเราก็จะมีแหละมีความล้าบ้างความเหนื่อยบ้างแต่ว่าเราก็แบบก็มีความแบบเอ้ยคุยกันแบบว่าแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่ อืมอืม บูสบูส
boost energy กันอะว่าแบบ
มัน ฮะ
ประมาณแบบว่าแบบ
บางทีแบบ
เขาเรียกว่าอะไรอะ
ก็คือบางทีผมมันจะเพี้ยนเพี้ยนใส่น้องไปเลยใช่
เออ
เออ
สมมุติถ้าแบบว่าน้องแบบเริ่มแบบเฮ้ยเริ่มแบบนิ่งๆแล้วผม
เริ่มหมดแรงใช่ไหม
เออ
ใช่ผมก็จะแบบเข้าไปแบบ เฮ้ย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 
แบบมาเล่นอะไรไม่รู้ด้วยใช่
เคยถามน้องไหม
อ่ะ
ว่าอยากให้ทำ
ผมก็แบบ
ทำไปแล้วครับ
อะไร
เออเออ
เออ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 ผมแบบ
เออแล้วช่วยได้ไหมคะเซฟ
เออแล้วก็แบบงงๆแต่ว่าก็แบบก็ energy ก็กลับมา
อ่
ใช
อะไรอย่างเงี้ย
ตอนเรา
า
่
ใช่
งงๆเลยไงเราตอบโต้เขาเป็นไงเพื่อให้กำลังใจเขาว่า
คือถ้าแบบวันไหน energy เซฟเยอะๆใช่ไหมหรือว่าเป็น
อืม
energy ที่แบบเราแบบหลังจากทำงานแล้วเขาเรียกว่าอะไร feel เรายังอยู่เนาะยังแบบอุ้ยเรายังแบบอ้าวเรายังอยากเล่นอยากอะไรอยู่มันยังค้างอยู่ผมก็จะแบบเข้าไปแกล้งเข้าไปหยอดเข้าไปเล่นอะไรเงี้ยเรื่อยๆ
ค้างเหรอ
ใช่
เลยใช่แต่ว่าถ้าแบบว่าเรายมทั้งคู่เราแบบเอออย่างเงี้ยก็อาจจะแบบคุยกันแบบเอ้ยมา วันนี้ลุยอย่างเงี้ยอะไร
แล้วส่วนมากใคร
ใช่
อย่างงี้
ชอบยก
เซฟเอง
เออ
อ้าวเหรอ
ได้
แต่ว่าบูสกลับมาเร็วครับ
อ่ะ
ได้
ใช่
ถ้าเขายมเรามีอะไรฮิวใจเขา
วิธีการบูตยังไงบ้าง
เออ
เดี๋ยวเราทำให้ดูซิ
ถ้าเสียบปลั๊กอีกเดี๋ยวพี่เสียบรับนะ
อ่ะเซฟแต่เซฟยงให้ละกัน
เออเซฟยมแล้วเออ
เออ
เอ้ย
อ่ะไม่
ซึ่งอะไร
เฮ้ยไม่
แต่กระซิบว่าหูไงกระซิบว่าหูเนี่ยเราอ่ะคิดไปก่อนแล้วเนี่ยเราอ่ะ
มุมไงมันเป็นมุม
อ๋อ
กองนั้นมันเป็นมุม
อ๋อ
เออ
อ่ายมต่อเนี่ย
ผมเพื่อมง
เออ
เรื่องน้องบอก
มงอะไรอ่ะ
ปกติมันมีแต่มงกุฎแค่ละ
เอ้าไม่เข้าใจ
อ่ะบอก
มงกุฎ
แต่ของพี่อะมง
กันด้วย
อ่า
แฟะแฟะมงตะลุมตุมมงอะ
เรา ผมบอกอายุอยู่นะ
อะไรก็ไม่รู้ครับเมื่อกี้ใครพูด
คือก็จะเป็น feel แบบพี่อู๋จะเล่นมุกอะไรอ่ะอะไรก็ไม่รู้ถ้าที่ทำให้เราแบบตลกแล้วก็ขำขึ้นมา
อืม
เราขำใช่ไหมเวลาพี่เขาเล่นมา
ใช่ขำ
ไม่ได้ spoil พี่เขานะ
ไปเรื่อยครับ
ไม่ได้ spoil จริงๆขำจริง
เป็นฝั่งซับไง
ใช่จริงไม่ค่อยฮาหรอกมุกที่ผมเล่นแต่ว่ามันคือ
มีท้อไหมคะว่าเราเล่นไปแล้วหลายๆมุกแล้วมันไม่
มัน
คิดว่าน้องเขาแบบว่า
ตลก
support ไปเงี้ยหรือว่ายังไงตรงนี้อู๋มีความคิดยังไงครับแต่ที่รู้สึกว่าเวลาเราเล่นไปแล้วน้องเขายิ้มมาคิดว่า
ก็มี ไอ้นะ
เออ
เขา support เราหรือคิดว่า
เออ
ก็
อ่ะพี่คิดว่าไง
เออ
ว่าน้องเขาจริงใจ 100% หรือว่า
ว่าผมไม่ get หรือว่าผม support พี่
support อยู่แล้วน้องน้อง support ใช่น้องเป็น supporter ที่ดีมาก
เออ
อ่ะถ้าอยู่หลัง
เออ
อ่ะ
กล้องอ่ะไม่ได้อยู่หน้าสื่ออ่ะ
ๆฮะ
คิดว่ายังไงแต่สิ่งที่เราเล่นไปแล้วน้องก็อ่ะ
แต่จริงๆคือเซฟอ่ะคือ จะบอกตรงๆ
เอ
ม
อ
พูดพูดพูด
ันไม่ใช่เรียกว่าแบบ support แต่มันคือการที่แบบเราอะขำจริง
เออ เออ
อ่า ลงใจละ
ๆทำไมอ่ะ
เออมีอยู่
อ่ะแล้วอู๋คิดว่าสิ่งที่เราเล่นไปมันขำจริงไหม
ผมไม่รู้ว่าขำไหมแต่ผมเล่นไปแล้วครับ
เรามีความตั้งใจที่จะเล่น
ใช่ผมมีความตั้งใจ
อ๋อมันต้องถูกมันต้องขำสักอันใช่ไหม
ไม่
ใช่ใช่ครับ
พี่อู๋ต้องบอกอย่างนี้ว่าผมไม่รู้ว่าผมเล่นไปมันจะขำไหมแต่ผมว่าขำไปก่อนแล้ว
เออ
คือปกติผมเล่นเสร็จผมก็ขำตัวเองทุกรอบ
เออเห็นล่าสุดมีโพสต์ใน X ด้วยว่าแบบมีแกล้งแกล้งเดี๋ยววันหนึ่งถ้าน้องเกิดไม่ให้แกล้งแล้วยังไงล่ะ
ก็
เออ
ทำไงดีอะไม่มีหรอกไม่มีวันนั้นหรอก
เออ จริงเหรอเซฟ
อ๋อ ก็จริงครับ
เอออ่ะถามถึงงานล่าสุดบ้างดีกว่ากี่หมื่นฟ้า
ฮะ
ครับผม
EP พิเศษยังไงเอ่ย
ก็กี่หมื่นฟ้าตอนนี้พิเศษก็ ใกล้จะ on แล้วครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับก็เป็น
ใช่
EP ที่อยากจะบอกคนว่าแบบ เป็นความสนุกที่แบบ เรียกว่าตลอดทั้ง EP เลยไม่ว่าจะเป็น EP 1 ไม่ว่าจะเป็น
มันแปลกใหม่อ่ะ มันแปลกใหม่
EP 1 2 3นี่คือมีความแปลกใหม่แล้วก็สนุกตลก
ใช่
ความฮาความมันคืออยู่ในนั้นครบรสเลยครับ
บอกเลยว่า ต้องรอจริงๆฮะหมายถึงจะมาแล้วก็ อยากให้ทุกคนดูจริงๆเพราะว่า ไม่มีในหนึ่งไม่มีใน1 ถึง 12แน่นอนอันนี้
คือในตอนพิเศษเนี่ยคือจะเป็นความแปลกแตกต่างจากตอนปกติ
ใช่
ใช่ก็จะเป็นอะไรที่เรียกว่าใหม่ขึ้นแปลกขึ้นแล้วก็สนุกมากขึ้นครับ
แล้วความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่มันจะพัฒนาขึ้นไหมจาก
ใช่
งานที่ผ่าน
เฮ้ยจริงๆมีรูปหลุดออกมาอยู่นะ
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวจะหาว่า spoil ไหมอ่ะ ถ้าเราบอกไปอ่ะ
ไม่อย่างจากภาพที่ปล่อยออกมาเราดูว่าทุกคนโตขึ้นเจอ part ที่แบบมีทำงานด้วยเรียนด้วยหรือเปล่า
อ่า
เลยบทมันอาจจะดูโตขึ้นไหมใน part อีก3 EP ที่เหลือที่จะได้ดู
ก็จริงๆจริงๆทุกคนน่าจะเห็นป
อืม
กที่แบบนอน
นอนอยู่เป็นวงกลม
แบบนอนบนกันใช่เอาจริงมีแอบ
งา
spoil ไว้อยู่นะในนั้นก็คือพี่โทถือหมวก
ใช่
เรียนจบ ใช
ใช่ก็
่
เรียกว่าเป็นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือว่า teaser เนี่ย คือเรียกว่า spoil part ต่อไปเรียบร้อยแล้วแหละว่าแต่ละตัวละครเนี่ยจะไปถึงขั้นไหน แล้วก็ไปถึงช่วงเวลาชีวิตในซีรีส์ในช่วงไหนครับ
ใช่
ก็อยากให้ทุกคนได้ลองไปรอดูกันแล้วก็ติดตามกันว่าแบบจะเป็นยังไง
ใช่
เออครับ
spoil นิดนึงได้ไหม
spoil นิดนึงเห
ทุก
spoil นิด
รอ
คนจะได้ไม่พลาด
นึงเหรอเอาเป็นว่า
เออ คู่เรามันจะหวานมันจะขมหรือมันจะอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม มีขมไหม
มีขมไหมอุ้ยไม่โอ้โห
เอาเป็นว่า
เนี่ยมีเนี่ย พอเราตอบมันยังมีเลย
ไม่
มีเลย
มีละ
มีขมแล้วกันอ่ะเอาเป็นว่า
เฮ้ย
อันนี้
ไม่มีขม
อาจจะ
ให้พูด
แน่นอน
มีก็ได้นะอาจจะมีก็ได้
ของแต่ละคนเลยไม่ต้องมองหน้ากันไม่ต้องมองหน้า
แบบนึงเล่นด้วยกันไหมคนหนึ่ง
เออแยกกันเลย
กันอ่ะพี่เซฟพูดก่อนใน part ของพี่เซฟค่ะเราจะได้เห็นอะไรลูก
เซฟว่า หวานหมดขึ้นอ่ะ
เออ
เออ
ของผมเหรอ
อ่ะพี่อู๋ครับ
เมื่อกี้เราขมกี่เปอร์เซ็นต์
ขมร้อยเลยครับ
ปีป่ะ
เฮ้ย
เออ
เออมีไปจิก เออ
เชื่อไหมล่ะหมายถึงว่าให้เชื่อใครดีกว่า
อ่ะแล้วเซฟเชื่อไหมว่ามันขม
เซฟไม่เชื่อ
เล่นด้วยกันใช่ไหมลูก
อ้าวพี่ก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าหวาน
ใช่ครับ
เล่นด้วยกัน
ร้อย
เอ้าแล้วทำไมไม่เชื่อ
เอ้า
เอา เล่นด้วยกันปะเนี่ย
อ้าวงงเนี่ยทุกคนงงกันดิ
เออ
เดาไม่ออกแล้วดิ
มันจะหวานหวานขมๆหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ครับจริงๆก็อย่าไปเชื่อพี่อู๋เลยเชื่อเซฟดีกว่า
เออ อ่ะ EP แรกค่ะจะได้ดูเมื่อไหร่อะไรยังไง
ก็29นี้เลยครับใช่29มีนาเตรียมตัวรับแรงกระแทกครับ
แรงกระแทกกันแรงกระแทกจะหวานหรือขมอะ
ก็
โอ้
เซฟบอกแหละว่าต้องหวานไง
หวานแบบไหนเซฟทำให้ดูหน่อย
หวานแบบมดขึ้นแบบมด เฮ้ย <laughs> หวานแบบหอมแก้ม
เออ
จริงๆจะบอกว่า อยากให้ทุกคนเนี่ย
อ่า
ลองไปดูใน ตอนพิเศษจะได้รู้ว่าหวานแบบ หอมแก้มจริงไหมหวานแบบมดขึ้นหรือเปล่าครับ
ดูได้ที่ไหน ดูได้ที่ไหนครับ
ก็ดูได้ทางช่องวัน31นะครับผมใช่เวลาเดิม
เวลาเดิม
นะครับ
เวลาเดิม
เวลาเดิม
ใช่ใช่ครับแล้วก็
เออเออ
สามารถดูย้อนหลังได้ทางไอชีนะครับ
ครับผม
เออพอมวลสนุกของซีรีส์ดูไปครบละแล้วเราก็ไปสนุกกันต่อในแฟนมีตใช่ไหม
ครับผม ใช
ใช่
ใช่
ก็พวกเรากำลังจะมีแฟนมีตครับก็บัตรขายหมดแล้วแต่ว่าก็
เย้
บอกว่าอะไรอ่ะใครที่ไม่ได้ก็โอ้ไม่ต้องเสียใจนะครับก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเจอกันยาวๆก็แฟนมีตแรกเนี้ยอยากจะบอกทุกคนว่าทุกคน
เดี๋ยวเจอกันเหนียวยาวครับ
spoil แล้วกัน
เฮ้ย
นิด
โชว์
ได้ครับ
เดียว
คู่ spoil โชว์คู่หน่อยดิมันเป็นไง
จะบอกว่าทุกคนแบบอลังการ งานสร้างแบบเวอร์แบบจัดเต็มเล่นใหญ่
ใช่ spoil โชว์คู่เหรอ spoil โชว์คู่ เตรงเตรงเตรงวันนี้
เฮ้ย ถือว่า spoil แล้วนะเมื่อกี้ที่พี่อู๋บอกไปก็คือแบบ
อันนี้ถือว่า spoil จริงๆนะ เตรงเตรงเตรง
เออ
อ่ะ อ่ะขอบคุณบัตรหน่อยที่เรียกแฟน support เรา
นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนนะครับที่ support พวกเรากี่หมื่นฟ้าที่แบบว่าซื้อบัตรจนโซเอาหมดเลย
เย้สั่งสองรอบเลย
ใช่ก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยครับ ที่แบบว่าsupport พวกเราสองคน แล้วก็อยู่กับพวกเรามาจนถึง fan meet ใช่ก็ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณจริงๆนะครับก็ขอบคุณที่คอยแบบว่าเล่นเทรนปั่นเทรนกันด้วยอะไรอย่างนี้ทีมหน้าจอด้วยอะไรอย่างนี้แบบคอยช่วยตลอดก็ขอบคุณจริงๆนะครับ
ใช่ครับ และเดี๋ยวพวกเราสองคนเนี่ยจะทำใน fan meet ให้เต็มที่แล้วก็อยากจะแบบ
ใช่
ให้ทุกคนเนี่ยเรียกว่าอะไรอะตอบแทนทุกคนละกันที่ว่าsupport พวกเราสองคนจะเล่นใหญ่ให้ทุกคนแบบ ตาตรึงไปเลย
อุ้ย
เออ
เดี๋ยวเขาจะคาดหวังนะเนี่ย
ก็จะทำให้เต็มที่เลยไง
อุ้ย
ดีกันละเอออ่ะโอเค
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
นะ
โอเคครับขอบคุณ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 ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ